นี่พี่น้องมาดอกงามติ แมนแมนจ้า ดอกบานนี่ จูมสอง
โอ้ดอกบางใหญ่เลย
อืม เห็ดละโงกเหลืองโอ้ดอกโพจะป้าดเห็ดงามครับเนี่ย
อันผู้เพิ่นเห็นบ่ตายบ้านบ่
แมน นี่ งามจ้ะพี่น้อง
งามตายอย่าง
จ้ะ เห็ดแดงเห็ดนี่พ่อใดเห็ดได้พี่น้อง นี่พี่น้องผลงานเฮา เห็ดซีน พี่น้องห้อยก็จะตัดออก อันนี้เห็ดอันนี้กินได้เด้อพี่น้อง ห้อยก็จะตัดออก เห็ดซีน จ้า เห็ด เห็ดซีนบ่ อืม เห็ดซีนนี่ซุปแซ่บแซ่บเด้ โอ้ต้นไม้ตาย ยืนต้น ปลานี่ก็บ่เคยมาจ้าเถี่ยพี่น้อง อันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกของทีมงานเฮา ก็สิบ่หลงป่าดอกพี่
หมูปลามันปลามันมันปลาไม่ได้ไปหนาเลยเนี่ย
คือกันไปเบิดเนาะ จักมันสิกวางซำใด คันหลงป่านี่ก็คักขนาดเด้อพี่น้อง
บอกกันเฮ็ดออกเป็นหมูเป็นหมูก็จะไข่อยู่
อันนี้มันก็สิออกอยู่แต่ว่ามันก็สิเหลือตาเขาเจ้านะอ่ำเนาะ มันก็เลยเหลือ มองละดอกสองดอก มื้อนี้เฮามาหกคน พุ่นไปฟังพุ่นอีกสามคน มาทางนี้สามพี่น้อง เฮายึดทางไว้เฮาอย่าหลงทาง เฮายางขึ้นน้ำทางนี่เนาะ โอ้ยมันสิออกอยู่ดอกอ่ำเห็นแต่ห้อยคนเคลียร์เต็มอยู่ จ้า เอิ้นหากัน โอ้ยใหม่ๆอยู่อ่ำ ห้อยคนเอาแหม มุนนุ่ยปุ้ยเลย
เดี๋ยวเขากลับไปพ่อเนาะ
จักสิแม่นเฮ็ดหยังพี่น้อง ล่ะ อุ้ยอำ เห็นแล้วเห็นแล้วเศษเขาเจ้าอำเห็นละโงกอีหลี
ว่าเขาจะเอาให้เราโง่กันละ
แมนแมนนี่เห็นบ่นี่ แล้วเขาเจ้าเอาบ่เบิดพี่น้อง
จักดอก
ดอกเดียว ดอกน้อยหน่อยอำละ
โอ้ ย
เขาเจ้าเอาบ่เบิด เห็นบ่
เอา ป้าป้ายังสี่คนทีมที่ดอกตึงดอกบานเนาะ
เขาเจ้าเอาเบิดแล้วเขาเจ้าเอาไม่ไม่อยู่นี่อำ นี่
มันเห็นนี่เห็นอะไรโง่เห็นนี่
อำเม่นป้าเห็นละโงกแท้ๆนี่
เออเอาหานี่ก่อนเนาะ
จ้าเขาอยู่แถวนี้เด้อเขาจะเฝ้าไปใส่เด้อ
ป้าให้เราโง่หรือเปล่านี่
ป้าเห็นละโงกพี่น้อง
ป้าแล้วพ่อป้าแล้ว
อืม นี่ เห็ดดินเห็ดแดง นี่อันนี้ก็กินได้ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดหยังเขาก็เอา เก็บใส่กันไว้ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินทางนี้พี่น้องมาดอกงามเตะเห็ดไข่อำ เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ยเห็ดไข่
มีไข่อยู่บ่
แมนแมนจ้า
ดอกจูมดอกบาน
ดอกบาน งามงามอำ เห็ดไข่ดอกงามๆพี่น้อง
หาหมูเนี่ย
โอ้ยหอม นี่ เอาละ มึงเนี่ยล่ะล่ะ ดอกงามนี่
มันแม่นแท้บ่
นี่แมนแมนจ้านี่ อำ นี่ นี่ละ จูมสอง นี่นั่นบานเจ้าเบิ้งเนี่ยนะ
แม่นแม่นเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่ นี่
ไข่เลย
นี่พี่น้อง นี่ จูมสอง
โอ้ดอกมันไงเลย
อืม เป็นไดพ่อปนเนาะ
เป็นได เป็นไดเป็นได
เบิ้ง เป็นไดแดง คุ้มค่าเลยได้นี่
คุณเลี้ยงเนี่ย
จ้ะอืมโอ้ยล่ะ
ทินมาเดี๋ยว ไอ้ดูไทยน้ำเนี่ย
อืมมามา
เนาะ เนาะรอด
เห็ดละโงกบานพี่น้องเห็ดละโงกเหลือง
อันนี้มันเห็ดแดงบัดนี้
เห็ดละโงกเหลือง ดอกก็งามแต่ว่าก็โอเคอยู่เกิดอยู่ผู้เดียว
โอเค โอเคเนาะ
เหลือก็เจ้า
อันนี้เห็ดยังอาจารย์นี่
ใส่ เห็ดดิน
พ่อแม่
เอาเลยจ้ะ
บ่เอาเนาะ
เห็ดละโงกเหลือง ทีมงานเฮาสอทออำ ได้มองละดอกสองดอกพี่น้องไปต่อ
ใช่ใช่เอ็นเรียงปลายาง ถ้าไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้
ปะ เอาฮอตามาดอกว้ากันสิบ้ากันสิโง่บ้าโง่เมื่อก็ได้เนาะ
แม่นุชมา
<laughs> เออปลาหากลับ เขาต้องถอยตี เอาถอยก็ถอย
นี่ว่าตรงไปอยู่ป้ายาง
แดงหูจักยืนบ่แดง ไปเจ้าภาพไป
ว่ากันไอ้ไอ้โน่ใช่ไอ้โน่
หายไปทางใดบุ เขาน้ำก้นเขาเด้ เอามาก่อนเขา
แม่นเขาเขาไปตั้งหลักไม่ก่อน บ่บ่ห้ามง่ายเดี๋ยวเขาไปตั้งหลักหมู่จากของไปหมู่มากกัน
ไปเบิ้งหนทางไว้แดง ยึดหนทางไว้ มันสิลงป่าไปหน่อยโอ้ยเห็ดแดง ป้าดเห็ดแดงดอกนี่คืองามแท้ เห็ดแดงแม่มึงเนี่ยพี่น้องป้าดพี่ ดอกโพดดอกโพดแต่ป้าดเห็ดงามคักเนี่ย
อันผู้เพิ่นเพิ่นบ่ตายบ้านบ่
แม่น นี่
พี่ห้อยเขาเอาถิ่นเดี๋ยว
เห็ดแดงฮะ
พี่ห้อยเขาเอาถิ่น
โอ้ เห็ดแดงพี่น้อง ใส่ มันเถ่าเนาะ เถ่าก็จะเลยบ่เอา นี่ละโงกมันจังเสีย นี่แดงมันเด็กเงินมาสั่นพี่น้อง นี่ดอกนึง โอ้ยแต่ว่าความงามมันนี่เป็นตะนายเลย
ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่
เห็ดแดงไหมงามงามมึงเนี่ยพี่น้องเลย อู้งามจ้ะพี่น้อง
ป้ายาง
เดี๋ยว แดงงามงามพี่น้อง ไปไปต่อพี่น้อง คอยหาไปนี่แหละได้มองละดอกสองดอกไป พอได้เก็บ ขาว ดินขาวพี่น้อง จ้า เห็นละโงกพี่น้อง หาไปหามามันก็หังพ่อเนาะ ใช่โอ้เห็นละโงกขาว
ผมจะโง่ขาว
โอ้ยพี่น้องคือดอกงามแต่ละ จ้ะ ทีมงานเฮามีแต่ทีมงาน
บ่ทอ บ่ทอเฮ็ดไข่บ่ทอเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่งามเนาะ
อืม ทีมงานเฮามีแต่ทีมงานคอนเทนต์ พี่น้อง ไงฮะ ใช่ เอาเฮาบ่ไปพี่บ่
เขาจะไปฝุ่นไปหนานี่แต่คือเขาไปตั้งรับกันแน่ใจ
ตี เออไปสิ
เดี๋ยวไปตั้งรักตั้ง
ลาฝุ่นห้อยเขาเจ้าเคลียร์
เป็นหยังนั่นบ่ เฮ็ดหยัง
ใจ อืม ข่อยมีแต่มันไปหนา บ่มี มีแต่มันไปหนาพี่น้อง เมื่อยอยู่แต่ว่าก็ เออซ้ำกันล่ะเฮา นี่ละโงกพุละดอก ซ้ำนี่ก็คุ้มค่าได้มาดอกพี่น้อง เฮ็ดแดงพี่น้อง เฮ็ดแดงดอกงามๆเลย จ้ะ จ้า เฮ็ดแดงดอกงามๆ เฮ็ดแดงเฮ็ดนี่พ่อได้อยู่ได้พี่น้อง จ้ะ อุ้ยดอกงามครับ เฮ็ดดินแดงพี่น้อง นี่พี่น้องผลงานเฮา ลงมาแล้ว ได้พอได้กินเนาะ อันนี้ก็ของสอท่อเพิ่นนี่ เขาเจ้าว่าอย่าเอาคูมาเก็บเห็ดเพิ่นก็บ่ฟังนี่เพิ่นเอาคูมาเก็บเห็ดนี่นี่ลงมาแล้วพี่น้อง นี่ของไอแดงได้พอได้กินทุกคนอยู่ เก็บปักติ๋วไปน้ำเนาะ ไปเกียงนี่
เดี๋ยวเกี่ยวไปเอาเงี้ยในงาม
บรรยากาศพี่น้อง ลงมาแล้ว เดี๋ยว พอได้กินได้อยู่กันมากก็ได้จังสี่แหละพี่น้องเอ้ยใครอยู่ดิ